ไอ้นา โยโมให้
พาไปดูงานแต่งครับแถวบ้านนะ ฝรั่งนี่มาเพียบเลยนะฮะ ช่วงนี้เขาก็แห่มาแล้วนะ เอ่อ ฝรั่งที่มาจากต่างประเทศนี่ประมาณสามสิบคนฮะ อันนี้จะเป็นคู่บ่าวสาวนะพี่น้อง ก็จัดแบบเหมือนไทยเราเนี่ยแหละนะฮะง่ายๆนะ นี่ก็มีการเซนขโมยหรือว่าเส้นผีนะฮะแถวแถวแถวบ้าน แถวแถวบ้านผมเลยนะฮะ ก็จะมีของพิธี
เร็ว ไอ้นา ค่าสินสอดเก ให้ตรวจตรานับค่าสินสอด ให้ปู่ย่าตายายได้รับรู้รับเห็น
แต่งชุดมาแบบ เต็มสูตรครับ <laughs> แต่บ้าน อันนี้เขาก็จัดแบบเรียบง่ายนะรถ อะไรก็เอาแบบธรรมดานะฮะ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างพิธีนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สัตว์คนไข้ไม่รู้วายคนตายไม่รู้เวร จะประสาททั้งพวกเมียเขาจะประสาททั้งยุงเขาในงาปลาจะประสาททั้งแม่น้ำคงคาจะประสาททั้งเอาเปลที่เขาผูกไว้ จะประสาททั้งหัวคนและหัวกระไดและชายคาจะประสาททั้งพุกทั้งหมอนทั้งบอนทางลิงคากองลูกบนเรือนไก่เถื่อนเข้าบ้าน